หลังจากที่ฝนตกต้นสะระแหน่เสียหายหมดเลยเนี่ย เอ่อ เราเองก็ไม่ชัดเจนว่าเกิดจากหนอนแมลงหรือเชื้อรา แต่เป็นแบบนี้แล้วก็เป็นแบบนี้เกือบทุกกระถางเลยนะ เนี่ย ก่อนหน้านี้งามมากๆ เนี่ย เป็นแบบนี้เกือบทุกกระถางเลย เราเองยังสรุปไม่ได้ว่า เอ่อ เกิดจากฝน เกิดจากเชื้อราหรือเกิดจากหนอน เพราะว่าเป็นลักษณะใบไหม้ๆนะเนี่ยเนี่ยใบไหม้แบบนี้เลย พอ เอ่อ ฝนตกได้แค่สองคืนนะ พอตื่นเช้ามาคืนที่สาม เราก็เห็นสภาพเป็นแบบนี้ แต่ผักชนิดอื่นๆ อย่างเช่นกะเพราเงี้ย ไม่เป็นอะไรเลย กลับงาม มะกรูด อ่า ต้นสูงขึ้น มะกรูดที่ต้นสูงแล้วก็แตกใบอ่อนเยอะแยะ ส่วนมะกรูดต้นนี้ก่อนหน้านี้นะ เอ่อ มีลักษณะใบหงิกเนี่ย แต่ตอนเนี้ยหลังจากที่ได้ฝนเรามีความรู้สึกว่าดีขึ้นนะ โอ้ แต่ก็มีหนอนแมลงเหมือนกันเนี่ย ส่วนผักบุ้ง สวยสดงดงาม แล้วเดี๋ยวเราจะเอาผักบุ้งเหล่านี้เป็นต้นพันธุ์ นี่มียอดให้เก็บกินได้แล้วนะ แต่หญ้านี่ขอบอกได้เลยว่ารกรุงรัง นี่เราเองก็คือแบบ เอ่อ ช่วงนี้มีอากาศที่ร้อนมาก แล้วก็ไม่สามารถที่จะออกมาวุ่นวายกับบริเวณสวนผักได้เลย ก็เลยต้องปล่อยๆแบบนี้ กะว่าเดี๋ยวช่วงที่แบบว่าหลังฝนตกไม่นานเนี่ย แล้วมันจะช่วงเช้าอากาศจะร่มรื่นอากาศจะเย็น เราก็จะ โอ้ยนี่ นี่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  นี่ศัตรูเลยนู่นนู่นศัตรูทางธรรมชาติเลย หลังฝนตกเยอะมาก บางครั้งเราเองก็จะพยายามเก็บ เก็บเขาเอาทิ้งไปนะ เราไม่ได้ เอ่อ ฆ่าหรืออะไรนะ ก็เก็บเอาทิ้งไปเลย แต่ เอ่อ บางวันเราก็คือมือไม้เป็นบาดเป็นแผลอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็แบบไม่อยากจะยุ่ง เพราะว่า อ่า ตัวของน้องหอยทากก็จะมีเชื้อโรคนะ ท้อใจเลยเห็น เห็นหญ้าเยอะ โอ้ย นี่ นู่น โอ้ ก็คือถ้ามันรกรุงรังอย่างนี้ก็จะเป็นที่อาศัยของสัตว์ของอะไรอย่างเงี้ย ก็จริงๆแล้วในแปลงสวนผักที่ เอิ่ม เขาเรียกดูแลอย่างดีแบบนี้ เราก็ควรจะไม่ปล่อยให้ ให้ เอ่อ รกรุงรังแบบนี้ เราก็คงต้องดูแลให้ดี แต่ต้องดูด้วยว่าสุขภาพของเราไหวไหม แล้วก็อากาศที่ อุ๊ย นกนะจ๊ะ นกเยอะมากเลย แต่ว่ากล้องเป็นมือถือเนาะ มองไม่เห็น วันนี้เช้านี้บรรยากาศดี เพราะเมื่อคืนฝนตกหลายหลายครั้งเลย เช้านี้บรรยากาศดีจริงๆ ส่วนเนี่ยก็จะเป็นยอดกระทกลกนะ นู่นยอดกระกระถิน โอ้ยนกบินแบบเต็มท้องฟ้า อยากให้เห็นนะ แต่ว่ากล้องพยายามแล้วอะเป็นมือถือเนาะ ก็เลยมองไม่เห็นอะไรเลย แต่ก็เห็นบ้างแหละ สรุปว่าเนี่ยต้น เอ่อ สาระแหน่นี่เราต้องขุดทิ้งหมดเลยนะ แล้วก็เอาดินไปใช้อย่างอื่น ก็คือ คือต้องปล่อยมืออะ เพราะว่าถ้าในเมื่อเป็นแบบนี้แล้วจะเก็บรักษาไว้ก็ไม่ได้อะ นี่ก็คือต้องปล่อยมือทั้งหมด แล้วไม่สามารถเก็บไปปรุงอาหารได้นะ เพราะกลัวเชื้อโรค คลิปนี้เราก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่